เป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการ หลั่ง ดิฉันและสามีอายุ 30 แต่งงานได้เกือบ 2 ปีแต่ยังไม่มีบุตร เคยไปตรวจกับแพทย์ พบว่าดิฉันเนี่ยเป็น endometrioma ต้องผ่าตัดแล้วก็ฉีดยาเดือนละ 1 เข็ม เป็นเวลา 6 เดือน แล้วก็เวลาที่มีเซ็กส์กับสามีเนี่ยนะครับ ทุกครั้งเลยผ้าปูที่นอนนี่จะเลอะเทอะไปหมดเลย เป็นเพราะอะไรคะ ทั้งๆที่มีการหลั่งข้างในทุกครั้งนะฮะหรือว่ามดลูกไม่รับคะตอนนี้กลุ้มใจมาก สามีก็สงสัยเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีบุตร กลัวจะมีปัญหาครอบครัวภายหลังไม่มีโซ่ทองคล้องใจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในคำถามอันนี้เนี่ยจะมีประเด็นหลักอยู่2ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
ในเรื่องของก้อนที่ เขียนมาบอกว่าเป็น endometrioma
เอนโด มันน่ากลัวไหมครับ
คืออยู่ที่พยาธิสภาพอะค่ะว่าเป็นมากเป็นน้อยใช่ไหมคะก็คือการที่เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยน้ำประจำเดือนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยแทนที่จะไหลลงช่องคลอดเนี่ยมันไหลย้อนแล้วไป
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำเลือดเนี่ยนะฮะ
ก็คือน้ำเมนจะมีทั้งเลือด
อือฮึ
น้ำเป็น
มีทั้งสารคัดหลั่งมีทั้งเยื่อบุโพรงมดลูก
คือที่จะไหลออกมามันไหลเข้าไปอ้าว
ค่ะใช่ไหลย้อนกลับ
แล้วมันไม่สั่งสมแล้วครับคุณหมอหรือมันยังไง
ก็จนกระทั่งกลายเป็นก้อนหรือที่เราเรียก endometrioma
โอ้โห
อ้าว
หรือกลายเป็นพังผืดทำให้
โอ้
ค่ะ
เกิดอุ้งเชิงกรานเกิดการที่ผนังติดกันในเรื่องของไขมันในเรื่องของลำไส้หรือว่ารังไข่กับปีกมดลูกกับมดลูก
โห
ค่ะ
เกาะกันทีนี้ในรายนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นมากพอสมควรคุณหมอถึงได้ให้ยาฉีดในการรักษาเป็นระยะเวลา6เดือนใช่ไหมคะ
ต้องผ่าตัดไหมครับ
อือฮึอือฮึ
ก็อยู่ที่ว่ารักษาโดยการใช้ยาเนี่ยดีขึ้นไหม
เนี่ยเขาบอกต้องผ่าตัดและฉีดยา
ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้ารักษาโดยการใช้ยาไม่ดีขึ้นก็คือการทำผ่าตัดถ้าเกิดในเมื่อก้อนนั้นเล็กลงการเลาะพังผืดนะมาแล้วก็การที่ทำให้เจ้าเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันฝ่อไปในส่วนนั้น
โอ้นี่ผ่าตัด
ก็สามารถที่จะมีบุตรได้แต่ก็คงต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ว่า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ทำอย่างไรให้มีบุตรเพราะ
ครับ
อือฮึ
ฉะนั้นในเรื่องของการมีบุตรเนี่ยไม่สิ้นหวังค่ะ
โอเค
ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีบุตรได้
ครับ
ส่วนในเรื่องของการที่ว่า
เลอะเทอะ
มันเลอะเออมันเป็นอะไรคะ
มีเพศสัมพันธ์แล้วเลอะเทอะเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับพยาธิสภาพของ endometrioma หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเพราะว่าอันนั้นเกิดขึ้นในอุ้งเชิงกรานทุกคนเป็นได้หมดเพราะว่าการที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็คือการที่ผู้ชายเนี่ยหลั่งน้ำอสุจิเข้าไปในช่องคลอดฝ่ายหญิงเนี่ยประมาณ
ครับ
3-4 ซีซีโดยเฉลี่ย
ครับ
ค่ะ
ปริมาณ 3-4 ซีซีเนี่ยจึงเข้าไปในช่องคลอดฝ่ายหญิงใช่ไหมคะฝ่ายหญิงเองเนี่ยเมื่อมีอารมณ์ทางเพศเขาก็จะมีสารคัดหลั่งในช่องคลอด
อืม
อืม
ผสมผสานรวมกันเนี่ยก็อาจจะประมาณ 5-6 ซีซีอะค่ะ
โอ้โห
มันก็ไม่อยู่ในช่องคลอดละค่ะบางทีเวลาเราลุกหรือเราเดินเนี่ยหรือเรายืนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อืม
มันก็ไหลออกมาหรือกระทั่งว่า ขณะที่นอนแล้วหลังจากที่เสร็จภารกิจเนี่ย
อืม
ก็ออกมาได้เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ผิดปกติอะไร
ซึ่งเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องมีลูกยาก
ไม่เกี่ยวค่ะ
ปัญหามีลูกยากเป็นเรื่อง endometriosis ที่เป็นอยู่
ใช่ค่ะปัญหามีลูกยากคือเป็นจากการที่เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยไปขึ้นผิด
ครับ
อ
ที่
ครับ
า
ตรงนั้นแต่ถามว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในการที่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ปุ๊บแล้วเรารีบมาล้างช่องคลอดเพราะว่าอุ้ยน้ำมันไหลเลอะเทอะเปื้อนที่นอนอะไรเงี้ยตรงนี้จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีบุตรยากเพราะว่ามัวแต่ไปล้างน้ำอสุจิมันก็ไม่ทันได้วิ่งเข้าไปอะค่ะในส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืมนะคะ
อืมครับโอเค